This together on the case board.
โอเค ยังไง ก็สวัสดีครับ
No answer.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
David.
Alan Wake ภาคที่ 2 นะครับสำหรับในนี้น่าจะ part ที่ 7 กันแล้ว
Pick up, pick up, pick up.
part ที่ 7 กันแล้ว เราก็
Hey, this is David. Leave a message.
โอเค นี่เดวิด
David,
ยังไง ก็ทิ้งข้อความไว้หน่อย
can you call me back, please?
โอเค ยังไงรีบโปรด
It's urgent.
รีบรับโทรศัพท์หน่อย ได้โปรดให้เร็วเลย
Please. Why isn't David answering?
ทำไมเดวิดไม่ ตอบเลย
Is Logan all right? How does this all work?
โลแกน ไม่เป็นไรใช่ไหม
Has the horror story already gotten her?
หรือว่าเรื่องเล่าพวกนี้มันจะ ทำให้เธอเป็นอย่างนี้
We should know.
โอเค ก็ใน part นี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นส่วนของโซนของอลัน สัก part หนึ่งเพราะว่า
The flooding's lowered.
เราจะ สลับใช่ไหม
I should look around, see what the water was hiding.
ระหว่างซาก้ากับอลันกันสลับกันนะ โอเค เรามาขอเปิดกล่องนี้ก่อน กล่องนี้รู้สึกว่ามันบอกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลัง ตัวที่ยิ้มนะ โอเค เราก็ไป เปิดตรงนี้ นี่ตัวที่ยิ้มก็คือไอตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่ๆมันเพราะมันน่าจะมีของอยู่ข้างหลัง โอเค เราเปิดมาเจอกับ กุญแจ ทีนี้ก็ไปได้เลย คือระหว่างที่แบบว่าจะไปหาอลันให้ไปหาไอ้ปักเก็ตตรงนั้นเดี๋ยวเราจะ warp ไปแล้วกัน ตรงที่แบบว่า บ่อ warp นั่นเอง แต่ก่อนอื่น ขอจัดการหมอนี่ก่อน หมอนี่ ไปไหน เย้ย โอเคเอ้ย มานี่ ไปไหน โอ้หนึ่ง สองอุ้ยชะ สาม สี่โอเค แม่งเอ้ย พวกนี้ดิ
Well,
นิสัยไม่ดี
now there's less monsters.
โอเค เรา ไขกุญแจเลย มันจะได้ของ จะมา flare flare โอเค ทีนี้เดี๋ยว ตัดไปเจอตรงนู้นเลย ตรงอาตี โอเค เราก็ตัด มา โอเค เรา มาถึงตรงนี้แหละ
Quite the show that Ahti fella put on.
ตรงที่ เราจะ
We're going to a cool guy's house to drink some brewskis.
สามารถ เปลี่ยน
Are you coming?
เป็น
No, Ilmo.
ไปเล่นอลัน โอเค มาเปลี่ยนตรงนี้ Switch Reality ปุ๊บ โอเค รอโหลดนานหน่อย โถ่เอ้ย โอเคกลับมาเล่นเป็นอลัน อีกครั้งหนึ่ง เยอะ โอ้ยโหลดนานมาก โอ้ ฮะ โอ้
I was back.
นี่ฉันกลับมาแล้วเหรอ
I wasn't able to escape.
ฉันยังออกไปไม่ได้
The dark presence had stopped me.
The Dark Presence พยายามที่จะหยุดฉัน โอเค กลับมาที่อลัน อีกครั้งหนึ่ง
I had seen the title page of another manuscript, Return.
โอ้ ภาพมันกระตุก มี manuscript
I didn't remember writing it, but it felt familiar,
Return แต่ฉันจำไม่ได้ว่า
important.
ฉันเขียนไปแต่ ว่ามันคลับคล้ายคลับคาฉันจำเป็นต้องหามัน
I had to find it. The plot board was empty.
ตอนนี้ไม่มีพล็อตเลย โอเค
I would write a new draft of Initiation to reach Parliament Tower using another murder site.
ฉันต้องเขียน draft เรื่องใหม่ ของ Initiation เพื่อไปถึง Pyramid Tower
Scratch was reaching out from the dark place to get Alice.
Squad ที่จะ ออกไปจาก The Dark Presence
She was out,
และเธอก็
danger.
ยังตกอยู่ในอันตรายถึงแม้ว่าเธอจะออกมาแล้ว เหมือนแบบตามล่าอลิสอยู่ แต่เราก็ต้องแบบคอยไปช่วยเหลือ ฮะ โว้ โอ้
Welcome, welcome.
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับแขกของเราคืน
Our guest tonight
นี้คือ Alan Wake
is Alan Wake. This time he wanted to do something
เวลา นี้คือเรามีบางอย่างที่แบบ
I was back,
แปลก ไป
and I hadn't forgotten.
dive into who he is as an artist
I knew how this worked now.
and as a man,
ฉันรู้ ว่าฉันต้องทำอะไร
I could take control,
where he comes
ฉัน
no more
from, where he draws
ต้องควบคุมตัวเอง
surprises.
inspiration,
อย่าตกใจ
what demons he wrestles with in the dark hours of the night.
The Dark Hour of Night
Together with our house band, the divine Old Gods of Asgard,
ในคืนนี้ วงพื้นบ้าน
we have created something very special.
O God of Asgard จะ สร้างความประทับใจในคืนนี้
The song is called Herald of Darkness,
โดยร้องเพลง Herald of Darkness
but I like to call this next segment the story of the journey of Alan Wake,
เป็นเรื่องราว การเดินทางของคุณ Alan Wake
the musical.
ฟังกันเลย
We just do what we always do. We'll chat,
เราจะทำที่ดี ที่สุด
but instead of talking,
พวกเราจะคุยกัน
we'll sing it.
มาร้องเพลงกัน ร้องเพลงเหรอ สวยแหละ ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เอาวะ มาที่หน้าอลัน แบบว่า กูอีกแล้วเหรอ โอ้โหเพลงมาแบบเต็มเต็มหน้า
What the hell?
อะไรวะเนี่ย
From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury.
โอ้โห แม่งร้องเพลงใส่กู ไม่รู้ลิขสิทธิ์ป่ะนะ
And Mama gave me a magic clicker.
โอ้โหแสง
Well, yes, I think it's true and fair to say.
ถ้าแบบว่า มี เอฟเฟก ต์แบบว่า เรียกว่าไง ไว้ต่อแสงอะไรเงี้ยแบบว่า อาจจะแบบแสบตาหน่อยนะ โอเคเรารีบขึ้นไปดีกว่า สวัสดีครับ คุณพี่ๆนักกล้าม โอเค โอ้อันนี้คือน่าจะเป็น โอดิน แล้วมือกีตาร์ก็คือทอป่ะ ทอกับโอดินแต่ว่าในเวอร์ชั่นแบบว่า มันรีเมคใหม่เหรอแต่ว่าเป็นคนหนุ่มคนแบบหนุ่มกว่าที่เห็นน่ะ โอ้โหแม่งปิดตรงนี้อีก
Stories early on.
My dreams would light up my imagination.
เฮ้ยแต่อลันก็ ร้องเพลงเพราะอยู่นะ
There's night and day.
ไม่
Yeah, but with the clicker, I chase those frights away.
กูโดน เงา นี่ โอ้ยมี clicker ถืออยู่
So true.
มันถือ clicker ว่ะ มันแบบต่อต้าน โว้แม่งมนุษย์เงา อย่าไปยุ่งนะ ไปเลยไปไหนก็ไปไม่มีไฟฉาย โอ้โหแสบตา โดนเงา โอ้โหเรียบร้อยโดนลุม กูจะไปอย่างนั้นไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยแต่แม่งถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีนะ แบบ ร้องเพลงเต้น เฮ้ยแต่เจ๋งนะ ไอ้โมแคป คนนักแสดงเราแม่งก็เก่งอยู่นะ ไม่เต้น <laughs> เฮ้ยนึกถึงแบบพวกเพลงพวกมาสค์ไรเดอร์เลย
Finally.
<laughs> โอเค รีบไปเร็ว อะไรบอก อะไรวะนะ <laughs> กูยังงงๆอยู่เลย เฮ้ย เดี๋ยวแลม ที่จุดไฟ มา
And the award goes to
มาเน่
And all your stories of crime and chilling thrillers, of hard-boiled killers became bestsellers.
เป็น พิธีกรที่ร้องเพลงเพราะชิบหายเลย เป็นพิธีกรที่ร้องเพลงล็อกนี่เหรอวะ
It was all too much, I had to get away.
โคตร เจ๋ง ในอลันร้องเว้ย โอ้ยไปทางไหนอะ อ๋อนี่บันไดรีบไปรีบไปว่ะ รีบไปให้ด่วนให้ไวให้ว่อง ชวบ โอเค โบะ โอเคลงไป ลงไปลงไปลงไป โอเค ทีนี้ มาตรงนี้โอ้ยมืดๆโอ้แสงแม่งโคตรแบบอยู่ในผับอ่ะ แสบตามาก อันนี้ไงไฟฉายพร้อมกับปืนคู่ใจ ขอละกันนะ ไฟฉายขยายส่วน โอเค
But there is more to it than meets the eye.
โอ้แสง
I never meant for it to ruin my life that way.
โอเคเราตามป้าย ตามป้ายไป
Dark shades could never save the day.
<laughs> อลันแม่งเท่ว่ะ
But true.
<laughs> ตามแสงไป โอ้ถ่ายรูปใส่กูอีก โอเคตามแสงตามแสง ไม่ใช่เธอตามป้ายตามป้าย ตามป้ายไปเลย เนี่ยมันจะเปลี่ยน เอาแชะแชะ รีบไปดีกว่า ทางนี้ ออกมา ขอละกัน โอเคใส่รถโอเค ไปกันไวๆ อะไรว่า โอ้ยอันนี้มาเป็นแบบเหมือนฉากตอนแรกตอนแบบภาคแรกเลยที่แบบว่าขึ้นเรือแล้วมาที่เมืองไบฟอร์ แหมขึ้นเรืออย่างนี้เลยแล้ว ไม่แต่อะไรมันไม่ได้ขับกระบะมาใช่ปะ ไม่ได้ขับกระบะมาดิ เหมือนทอมเซนมาก่อนเขา มันเหมือนแบบไอ้พวกนี้มันคือเพลงที่แบบมันคือการเดินทางของ Alan Wake อะว่าแบบมัน เจออะไรมาบ้างแล้วแบบมันเขียนอะไรมาบ้างแล้วทำไมมันมีขวดอะไรขวดน้ำปลาวะเนี่ย <laughs> โอเคถึงชายฝั่ง ถึงชายฝั่งอย่างสวัสดิภาพ โอเคเปิดไฟฉาย ไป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  โอ้แสบตา อุ้ย flare gun เอามานี่เลย เมื่อกี้เห็นเป็นเลข3ขอเปลี่ยนที่สล็อตเป็นเลข2โอเค ต้องได้ใช้แน่นอน มา ใครหน้าไหนจะมาก็มาเลย นี่ โอเคมีมาเพิ่มไหม นี่ flare sniper อุ้ยชิบ ถอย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 ก่อนถอยก่อน โอ้โอ้ไม่ พร้อมนะ เออ โอเค หนึ่งโอ้ยว้าวหนึ่ง สอง สามตาย โอเค กระสุน แม่งเมื่อกี้แม่งแบบโอ้โห ควบมาเลย โคตรเกลียดไอ้พวกตัว speed เนี่ย พวกตัว speed แล้วแบบแม่งชอบโยนของ เก่ง เอาสวัสดีครับ โอเค หนึ่งอุ้ยว้าวหนึ่ง สอง สามตาย โอเค ขอของเลย ดูซิ โอเคเก็บมาเก็บมา แล้วก็เก็บเก็บ เก็บเก็บ โอเคเตรียมแฟลชเอ้ยเตรียม flare ไว้ ไอ้พวกนี้นี่ โอเคสองตัว โอ้โทษที ยิงผิดคน โอเค หนึ่ง กุยยา โอเค ขอนี่ก่อนจุกรถก่อน หนึ่ง สองตาย <laughs> มาจำไปแล้วหนึ่งนัด โอเค ทีนี้ ลงไปเลย เหลือแต่โซโล่แล้วไม่มีท่อนร้องอะ <laughs> อย่าร้องเลย อันนี้มี ของแถม จากโลก The Dark Place โอเคโหพยาบาลใหญ่ ให้ขนาดนี้เลยเหรอ โว้4ตัว ตัวนี้ละกัน สวยตัวนี้ โอเคขอถอยก่อน โอเค1 2 3 4 5โอเค <laughs> เกิด critical hit โอเคถือ flare ไว้ก่อน น่าจะอุ่นใจ ทีนี้มาถึง โว้ ไอหมอนี่นี่ พวกนี้ไปก่อนแล้วก็ ไอ้นี่ มาก่อน แต่ได้ทีหลังนะ ไม่ต้องห่วง <laughs> เฮ้ยแต่ชอบระบบภาคนี้เหมือนกันแบบว่า เวลาดูว่ามันใกล้ตายคือมันจะแบบเป็น ชิ้นเนื้อจะค่อยๆหลุดไปทีละนิดไง แล้วแบบ โคตรดีโคตรเท่ โอเคถึงแล้ว มานี่ เอ้ย อลันอุ้ยหลับอีกแล้ว ให้ตายสิ เฮ้ย part นี้มันไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่แบบเจอเพลงแล้วก็เพลงมันค่อนข้างเกี่ยวกับ ตัวอลัน
That was pretty good.
โอ้ยดีเลย
A vision.
Vision โว้ อ้าวยังไม่จบนะ มันยังมีต่อ
Such a dark place, am I trapped in here?
อย่างกับ Dark Place ที่ฉันติดอยู่ ที่นั่น
Is this real? I cannot remember.
ซึ่งมันเป็นจริงหรือเปล่า หรือและฉันก็จำอะไรไม่ได้
There was a manuscript, it held a key.
มีแค่ manuscript นั้นที่เป็น
A vicious cycle I must not surrender to.
กุญแจ และมันก็วน loop อยู่อย่างนั้น
Echo seems to seek out
<laughs> แม่งเพลงแม่งโคตรแซะตัวเองเลย
again and again until I figure it out
แต่แม่ง แบบ เอาเรื่องว่ะรัน
to bring this song to its end.
โอเคมาดาฟ มิวสิคอล จบเพลงซะ ไปดูโทรทัศน์ ปึ๊บ ยังไงต่อพี่ ฮะ โอ้กระตุก เฮ้ยมาเป็นโชว์งี้เลย มาดิ มา ซ้อมเต้นมาอย่างดี มา ใครจะเต้นไงมาเดี๋ยวเวลาชกต่อยมาดิ แม่งมันไม่เคย แม่งไม่จบไปคืนนี้แน่ๆ เจ็ดเก้ เฮ้ยแต่เพลงก็เพราะอยู่นะแบบ เพลงภาคนี้แม่งเอาง่ายซีรีส์ Alan Wake แม่งเพลงแม่งเพราะทุกเพลง ไม่ว่าจะเพลงร็อกหรือเพลงแบบว่าออกแนวซึมๆเศร้าๆอะไรเงี้ยแม่งก็แบบทำออกมาดี Remedy แม่งโคตรใส่ใจรายละเอียดอยู่ แต่ค่อนข้างกินเครื่องหน่อยนะเกมอะ <laughs> โอเคอลันบอก เพลงจบแล้ว <laughs> เหมือนยิ้ม มีความสุขกับเพลง จอห์นวิกเอ้ย โอเค อุ้ยอาตี
And I thought this place couldn't get any stranger.
แล้วทำไม <laughs> สุดกูมัน-1วะเนี่ย ควิกสล็อต หมายเลข2แล้วยาไม่เต็มเลย โอเค อาตี ไอ้ยิ้มใส่ <laughs> แม่งเอ้ย อาตียิ้มใส่ผม จบ part ในส่วนของ Alan Wake นะครับผม โอเค